เศรษฐา นายก หกสิบ วัน ลดค่าไฟ เพิ่มค่าแรง หั่นราคาน้ำมัน ลุยไฟแจกเงินดิจิตอล แนวร่วมฝ่ายต้าน ทั้งขาประจำ ทั้งผสมโรง ทำเอารัฐบาลอย่างนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน เสียทรงไปไม่น้อย กับโคตรมหาโปรเจกต์แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ยิ่งแจกยิ่งยุ่ง จนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาต้องตัดบท ต่อไปนี้จะเป็นผู้ให้ข้อมูลเรื่องโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แต่เพียงผู้เดียว เพื่อไม่ให้ข้อมูลสับสนที่โครงการมันยุ่งเหยิง เพราะการให้ข้อมูลของฝ่ายรัฐบาลตั้งแต่รัฐมนตรีที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีตลอดจนสสไปกันคนละทิศคนละทางแบบมั่วซั่วตัวเหลงพูดคนละแบบมีเรื่องใหม่ไม่เว้นแต่ละวันเข้าทางฝ่ายต้านเลยต้องตัดบทให้จบที่คนเดียวพอแล้วก็ถึงเวลาที่รัฐบาลฉวยจังหวะเบี่ยงเบนความสนใจไปสู่เรื่องใหม่อย่างประเด็นเศรษฐาสั่งกระทรวงต่างๆเช่นการคลังแรงงานงบประมาณกพไปศึกษาแนวทางขึ้นเงินเดือนข้าราชการพร้อมให้รายงานกลับอย่างเร่งด่วนสุดนี่เป็นทางของยี่ห้อพรรคเพื่อไทยงานถนัดที่กระชากใจคนรากหญ้าตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยกับการขึ้นค่าแรงขึ้นเงินเดือนของราชการโดยเฉพาะเรื่องค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทและเงินเดือนปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่ถูกดันโดยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนสร้างความฮือฮาเรื่องปากท้องเรื่องเอาใจคนรากหญ้าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พรรคเพื่อไทยช่ำชองแต่ตอนนี้มันทำได้เพียง action ที่ไม่มีอะไรแต่อย่างน้อยมันก็ดึงดูดสร้างความสนใจไม่น้อยล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกมาระบุแล้วว่าการขึ้นเงินเดือนแบบก้าวกระโดดคงทำไม่ได้แต่จะค่อยๆขยับแต่มีหรอภูมิใจไทยจะให้ใครเคลมผลงานตัวเองเพื่อต่อยอดในสนามเลือกตั้งซึ่งค่าแรงขั้นต่ำถือเป็นเรื่องใกล้ตัวที่บวกคะแนนรัวๆหากทำสำเร็จล่าสุดโดยเฉพาะราคาน้ำมันตอนนี้เห็นผลได้ชัดเลยว่าราคาน้ำมันลงกันเห็นๆประชาชนแห่กันเติมจนล้นปั๊มแม้จะมีเสียงเหน็บแนมเป็นมาตรการระยะสั้นแต่ส่วนใหญ่ปลื้มซึ่งมันก็แอบมีกลิ่นของการแสดงความเป็นเจ้าของของผลงานอย่างปฏิเสธไม่ได้แต่ปมที่หนักเอาการก็คือราคาข้าวครั้งนี้ชาวนาไม่ได้ราคาชาวนาไม่ได้ค่าประกันราคาข้าวที่เป็นนโยบายของรัฐบาลเก่าเลยซึ่งตอนนี้ราคาตกต่ำจนชาวนาต้องออกมาโวยวายขณะที่โครงการจำนำข้าวที่เป็นแบรนด์ของพรรคเพื่อไทยก็ไม่สามารถกลับไปปัดฝุ่นได้เพราะยังหลอกหลอนกันอยู่กลัวจะโดนเล่นงานเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้รัฐบาลทำได้แค่ประคองแต่ยังไม่มีมาตรการอะไรในเรื่องช่วยชาวนาพอๆกับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่ตอนนี้ขึ้นยับพ่อค้าแม่ค้าโวยวายหนักยุคนี้อะไรอะไรก็แพงจะไม่ปรับราคาก็อยู่ลำบากจะคงราคาไว้ก็เข้าเนื้อตัวเองทำให้ค่าครองชีพของประชาชนสูงขึ้นมากฝ่าดงTEENจะรอดูว่าครั้งนี้รัฐบาลจะถมน้ำลายขึ้นฟ้าแล้วตกใส่หน้าตัวเองอีกไหมจะแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างชุ่ยๆอีกหรือไม่แล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไรรอติดตามได้ที่